สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็นะครับอยู่กับคันนี้นะครับ วันนี้เอามาตรวจเช็คช่วงล่างให้ลูกค้ากันนะครับ ก็มาถ่ายของเหลวให้นะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ มาจากการให้ใหม่นะครับ อ่า นะครับผมก็เดี๋ยวมาไล่ดูช่วงล่างกันนะครับ ก็คันนี้ไม่น่ามีอะไรมากนะ เพราะว่า เจ้าของดูแลเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เป็นของแต่งทั้งหมดเลย เดี๋ยวมาเราเรามาดูกันว่าช่วงล่างมีรั่วมีซึมอะไรไหม บ้างไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ก็อย่างแรกเลยดูโช้คก่อนละกัน นะครับคันนี้ก็อย่างที่ผมบอกครับโช้คเฮดไดเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่กี่หมื่นโลเอ้ยไม่กี่พันโลนะครับ ใส่ได้ไม่ถึงปีนะครับผมใหม่กิ๊กเลยดูดิ นะครับ อันนี้ก็เบรกผ้าเบรกก็ใส่มาได้ไม่ถึงปีนะครับ เบรกผ้าเบรกเต็มๆเลยนะครับผม ใหม่มากนะครับ ใหม่มาก นะครับล้อก็ล้อแท้เลยคันนี้นะครับ ใครได้ไปนี่คุ้มมากนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันดูใต้ท้องเครื่องกันนะครับ ก็ใต้ท้องเครื่องอันนี้เจ้าของเขาพ่นเป็นอ่าพ่นกันสนิมมานะครับ ที่เห็นดำๆนะครับ แล้วก็มีรอยดำๆติดใต้ท้องเครื่องหน่อยนะครับ เป็นพ่นกันสนิมมานะครับ ก็อ่าไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรเนาะนะครับ แห้งๆดีนะครับไม่ปกติเลยนะครับ ไม่เยิ้มเลย แห้งหมดนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูพวกลูกหมากกัน โอเคโอ้พ่นมาหมดเลยดำปิดเลยนะครับ <laughs> อ่าลูกหมากก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าอันนี้เปลี่ยนโช้คมันมาพร้อมลูกหมากอยู่แล้วนะครับ เป็นลูกหมากแต่งของเฮดไดนะครับ อ่ายางหุ้มเพลาขับอะไรก็ปกตินะครับ ไม่ขาด อ่าลูกหมากปลายแหลกก็ปกติดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ขาดไม่ปีกไม่ขาดไม่มีรอยน้ำมันอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวมาไล่ดู นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ลูกหมากใหม่ๆเลยนะครับผมลูกหมากกันโครง โอเคโช้คก็นะครับใหม่กิ๊กเลยนะครับ ยางหุ้มเพลาขับก็ปกติดีไม่มีอะไร นะครับผม เสียดายแล้วเด้ <laughs> นะครับ เอ่อมาดูด้านหลังกัน อันนี้ก็จะเป็นอ่า ตัวปรับแคมเบอร์นะครับสีฟ้านะครับ ของแต่งแน่นเลยคันนี้นะครับ อ่าลูกหมากกันโคลงนะครับ ปกติดีไม่มีอะไร โอเคไม่ขาดนะครับคันนี้ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงช่วงล่างเลยนะครับช่วงล่างแน่นมาก นะครับ อันนี้โชว์เคสไดนะครับผม อันนี้ค้ำหลังนะครับ ชุดเต็มเลยนะครับ โอเคไม่มีอะไรเนาะช่วงล่างก็เดี๋ยวไปสองคันก่อนพี่สินเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวค่อยมาเอา
เอาลากจูงกันไปไง
ฮะ
เอาลากจูงกันไปเหรอ
ลากจูงไปเมียมาด้วย
อ๋อเหรอเพราะว่ามาคนเดียว
<laughs>
เสร็จแล้วเนี่ยคันนั้น
เสร็จแล้วใช่ไหมพี่ เดี๋ยวดูภาพเบรกหลังนะ ภาพเบรกหลังก็เต็มๆเลยนะครับ โอเคคันนี้ใครได้ไปนี้แบบ นะครับ คุ้มมากนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้คันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับติดจองเรียบร้อยลูกค้าจบสดนะครับก็รับรถสิ้นเดือนเนาะนะครับคันนี้ ออกรถ ที่นี่มา ไปสุดดาวอังคารไม่มีปัญหาเลยครับ โอเคถ้าไงก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วยรถที่เต็นท์ก็ เอฟ บี ตอนนี้ก็จะมีสีบอลเงินนะครับอีกคันหนึ่ง นะครับผม วันนี้ก็มาเอารถกลับทั้งสองคันนะครับบอลเงินกับสีฟ้าเนาะนะครับเอากลับเดี๋ยวคันนี้ค่อยมาเอาตอนเย็น นะครับก็ให้จัดการของเหลวไปก่อนนะครับผม โอเคขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับก็อยากมาไลฟ์คันนี้ให้ดูกันนะครับว่าของเขาเป็นยังไง นะครับ สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ